มาเร็ว
พี่เพลงกำลังจะไปไหนครับ
ไป
ไปไหนครับ
ที่ไหนนะ
อ้าวไปดูอะไร
ไปดูวิวครับ
ดูวิว ไปดูพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เดินไหวไหมเนี่ย
โอ๊ยแม่พูดไปไหน
คุณพ่อไปข้างหน้านู่นแล้ว ช้าๆไม่ต้องรีบลูก เดินขึ้นไปเลย
ขึ้นเลย
อ้าวยากนิดนึงอ้าวใช้สมองนิดนึง เออ ฮุบ
เรารู้สึกว่าเรากำลังวนอยู่ในเขาวงกต
<laughs> ไม่ใช่เขาวงกตสักหน่อย
ไม่ใช่เหมือนให้อยู่ในเขาวงกตเลย
ก็เมื่อกี้เราขึ้นเขาตอนนี้เราก็
เนาะ
กำลังลงเขาไง
เหมือน เสียงจัง
ใกล้แล้ว
นี่แหละ
ว้าว ระวังนะลูกค่อยๆเดิน
น้องเห็น เรือกัน ไม่แล้วเขาปิดมันก็เป็น เขาพูดดังเหมือนไม่ถูก ลงใต้แล้วแม่หนูนายก็ดูเอง